โย่สวัสดีครับผม วันนี้ก็ชำกิ่งเชอรี่พันมานัวนะครับ แต่ดูไปดูมาพอไม่ลูกเหมือนพันมามั่วมากกว่านะครับ พันมานัวพามามั่วล้วนๆ ก็โอเคครับไม่เน้นก็พันอะไรนะครับ ก็เน้นว่า ปลูกเป็นต้นไม้บอนไซเวลามีลูกแล้วมันสวยนะครับ แดงๆเขียวๆเหลืองๆส้มๆนะครับ สวยมาก อ่าถ้ามันดกๆนะครับ ตอนนี้ก็ เลี้ยงไว้ชำนะครับ ยังไม่เป็นต้นไม้บอนไซนะครับ ยังไม่เป็นบอนไซนะครับ นี่ครับมีลูกแล้วครับ เลี้ยงกิ่งไว้ชำอย่างเดียวครับ ตอนนี้นี่ก็เป็นกิ่งแรกที่ชำไว้นะครับแตกรากเยอะมากเลยครับผม ก็กิ่งนี้ก็มีคนจองไว้แล้วนะครับ มีคนจองไว้แล้วนะครับ นี่ครับลูกของมันครับเขียวๆแดงๆครับ เวลาลูกมันดกโอ้โหสวยมากครับผมที่เป็นต้นบอนไซครับมีต้นบอนไซอยู่ต้นหนึ่งครับผม ผมซื้อมาคู่หนึ่งครับ ก็ราคาราคาก็ตึงๆอยู่ครับเพราะมันแพงครับเชอรี่เชอรี่มันแพงอยู่นะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับผม